ทุกท่านนะครับที่มาประกอบบุญที่วัดเขาวังม่าน ขอประทานอภัยในท่านเสียงและความรู้สึกด้วยนะครับ เนื่องด้วยตอนนี้ ตอนนี้มีปัญหาเล็กน้อย ขอต้อนรับคณะนักบุญที่เดินทางมาตอนนี้ครับท่านใดจะทำบุญตรงไหนทำเท่าไรตามศรัทธา มาแล้วทำเป็นบุญใหญ่ มาแล้วสร้างเป็นบุญสูง มาแล้วเสริมเป็นบุญเด่น มาแล้วเน้นบริจาคเป็นบุญรักษาชีวิตและก็จิตวิญญาณ เปิดโอกาสให้นักบุญได้ทำบุญตามกำลังศรัทธา มีน้อยทำน้อย มีสลึงพึงบรรจบแล้วครบบาท มิได้ขาดการก่อร่างสร้างบุญเสริม มีแล้วใช้แล้วได้เพิ่มเติม ได้ริเริ่มเพิ่มบุญญาสร้างบารมี ก็ขอให้ผู้มีบุญญาธิการเจริญก้าวหน้า และมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ท่านใดที่ยังอยู่ร้อนนอนทุกข์ยังอยู่ลำบากลำเค็ญ ยังอยู่ทรมาน ก็ให้ทำตามศรัทธาครับ แต่โชคดีที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ยังได้รู้จักคำว่าแสวงหาบุญแสวงหาบารมีสร้างความดีในวาระ และยังได้รู้จักคำว่าหารเฉลี่ยเสียสละจตุปัจจัย มากหรือน้อยก็ได้บุญครับที่เดินทางมาร่วมกันวันนี้ ที่วัดเขาวังม่าน กำลังเดินทางมาก็ดีกำลังทำหน้าที่ก็ดีครับดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธา พวงเงินพวงทองให้บูชาพ่อบูชาแม่ ไม่ทิ้งข้างกระถางไม่วางข้างเก้าอี้นะครับไม่ได้ผลดีไม่มีกำไรบุญให้เราต่อทุนให้กับพ่อกับแม่ด้วยศรัทธาด้วยความกตัญญูครับ หลังจากนั้นเราท่านทั้งหลายเห็นม่านเงินม่านคำทางวัดก่อนเข้าปิดหนึ่งใบก่อนกลับปิดหนึ่งใบ ตามกำลังศรัทธาเมื่อเรามีโอกาสเดินทางมาแล้วทำกันให้เต็มที่สร้างบารมีกันให้เต็มร้อยอยู่ที่ใจอยู่ที่ศรัทธาครับ และวันนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่มาบริการ ติดม่านเงินม่านคำนะครับตรงนี้ม่านเงินม่านคำไม่ได้เป็นพระบาทลอยฟ้านะ ส่วนบุญข้าวสารท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพกระสอบละสองร้อยบาทสามกระสอบห้าร้อยบาทหกกระสอบ หนึ่งพันบาทครับก็เป็นโอกาสเป็นวาสนาเป็นบารมีครับเราร่วมกันสร้างบารมีทานให้กับตัวเอง ส่วนพระอรหันต์แปดทิศตอนนี้ว่างครับท่านใดยังไม่เคยใส่บาตรพระอรหันต์แปดทิศให้เตรียมแบงค์แลกเหรียญเตรียมแบงค์แลกใบ เตรียมใจเติมบุญครับด้วยการเตรียมแบงค์มาแลกเหรียญใส่บาตรพระอรหันต์แปดทิศบิณฑบาตอยู่บริเวณท่ามกลางงานบุญของวัดเขาวังม่าน แล้วก็มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าภาพเป็นผู้มีบุญญาธิการ ก็ขอต้อนรับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับ เดินทางมาร่วมกันที่วัดเขาวังม่านขอให้ทุกท่านมีความสุข on เฟซส่งไลน์แชร์ไลน์เช็คอินแล้วอย่าลืม on เฟซส่งไลน์แชร์ไลน์แชร์งานบุญด้วยนะครับการถวายลูกนิมิตวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับและโบสถ์นาคโมชูนาคใหม่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ตอนนี้มาช่วยกันนะครับ ครับชมรมผู้สูงอายุที่มากับรถประจำทางรถบัสของเฉียบ จะเดินทางกลับแล้วครับท่านใดที่มากับรถขบวนของรถ เฉียบครับ ขึ้นรถด่วนเลยเจ้าค่ะ ครับตอนนี้ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาทำหน้าที่ทำความดีสร้างบารมี